สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนแก้วกัณ ณ จันท์อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ลองกองกำลังออกดอกค่ะ วันนี้เราเลยจะพาทุกท่านไปดูการตกแต่งดอกลองกองกันค่ะ ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ กำลังออกดอก ต้นนี้เหมือนว่าเราจะแต่งไปแล้ว นี่ค่ะ เราจะต้องแต่งให้เหลือน้อยที่สุดเพื่อที่เวลาที่เขาเป็นลูกมา ก็จะได้เป็นช่อใหญ่ๆสวย ถ้าอย่างนี้ก็คือต้องตัดทิ้งเลยค่ะ เพราะถึงเขาโตมาเขาก็จะกลายเป็นกระซ้า ซึ่งกระซ้าเนี่ยก็ราคาจะไม่แพงนะคะ เราก็ต้องเอาออกเลย เด็ดทิ้งเลยค่ะ วันนี้ก็จะออกไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่ออกดอกเยอะๆนะคะ อันนี้ทุเรียนหมอนทองค่ะ ช่วงนี้ทุเรียนที่สวนของเราก็ยังไม่แก่ค่ะ ยังไม่ครบกำหนดเวลาที่จะต้องตัด ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะยังออกไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ เราก็เลยต้องกักน้ำไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นน้ำดันนะคะ ถ้าเกิดต้นไหนที่เราอยากให้ออกดอกออกผลเยอะๆ เราก็จะมีการกักน้ำนะอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนบังคับให้เขาออกอะค่ะ นี่จะเป็นต้นลำไยค่ะ นี่เลยค่ะ ทุเรียนพันธุ์ก้านยาวค่ะ ทั้งสวนเหมือนว่าจะมีแค่2ต้น เพราะว่าก้านยาวเนี่ย สวนเราเหมือนจะปลูกยากด้วยค่ะ มีต้นนี้ ลองกองที่สวนของเราส่วนมากก็จะเป็นพันธุ์ตันหยงมัดนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกเยอะมากค่ะ ข้างบน เดี๋ยวเราก็จะดูนะคะว่าจะแต่งยังไงแบบไหน นี่ก็จะดูว่าช่อไหนที่แบบว่าสมบูรณ์ที่สุดอะค่ะ เราก็จะเก็บไว้ เพราะว่าถ้าเราไม่แต่งออกนะคะ พอมีลูกมา ลูกก็จะไม่เป็นช่อ ก็จะกลายเป็นกระซ้า ซึ่งกระซ้าเนี่ยก็ราคาจะไม่แพงนะคะ นี่ค่ะ ส่วนข้างบนที่เราแต่งไม่ถึงเราก็จะปีนขึ้นไปนะคะ หรือไม่ก็จะใช้บันไดเหล็กอะค่ะ ขึ้นไป นี่เลยค่ะ แล้วข้อดีของการตกแต่งนะคะ มันก็จะทำให้ดอกให้ลูกของเขาโตเร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถ้ายังไงเราขอไปแต่งดอกลองกองช่วยกันก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ